HIGHLIGHT เด็ดของงานนี้ก็คือเจ้าคันนี้ครับ นี่ Honda HR-V RS แต่มันไม่ใช่ RS เฉยๆ แต่คุณดูนี่ MUGEN แล้วผมจะบอกว่าทาง Honda Automobile Thailand เนี่ยเขาเปิดแคมเปญให้ HR-V เนี่ยโอ้โห มากมายเหลือเกินนะครับเอ่อทั้งสามรุ่นย่อยเลยนะ ไม่ใช่เปิดเฉพาะรุ่น RS นะครับ ทั้งรุ่น E รุ่น อี แอล แล้วก็รุ่น RS ด้วย โอ้โห อิ่มกันทีเดียวเลยล่ะนะฮะ เรามาอยู่กันที่บูธ Honda นะครับ ครั้งนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมีรถใหม่บ้างไหมโอเค โมเดลใหม่ของ Honda เนี่ยเขาอาจจะไม่มี แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวเอ่อ minor change ของ HR-V ไปนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นสีใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็นสีกาคีนะฮะ แต่ว่า HIGHLIGHT เด็ดของงานนี้ก็คือเจ้าคันนี้ครับ นี่ Honda HR-V RS แต่มันไม่ใช่ RS เฉยๆ แต่คุณดูนี่ MUGEN เด็กรุ่นใหม่อาจจะแบบ เอ๊ะ MUGEN คืออะไรแต่ว่าถ้าเกิดคนรุ่นผมนะ MUGEN นี่คือสุดยอดแล้ว เป็นสำนักแต่งของ Honda เขานะครับ ทั้งด้านของสมรรถนะ แล้วก็เรื่องของความสวยงามนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใครขับ Honda แล้วแต่ง MUGEN นะนะ โอ้โห สุดยอดแล้วนะครับ หายากมาก แต่ตอนนี้เนี่ย Honda Thailand เนี่ยเขาเอาชุดแต่ง MUGEN เนี่ยมาใส่ให้กับ HR-V เลย ซึ่งลูกค้าสามารถซื้อได้นะครับ เป็นแล้วก็แต่งจากโรงงานได้เลย แล้วก็พวกชุดแต่งพวกนี้ก็คือติดมากับรถ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งของรถ ดังนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของในแง่ของประกันชิ้นส่วนได้ด้วย ด้านหน้าสำหรับ HR-V RS ที่เป็นชุดแต่ง MUGEN เนี่ยด้านหน้าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ กระจังหน้าที่เห็นเป็นแตกต่างเนี่ยเพราะว่าก็เป็นตัว minor change นะครับ ความเป็น MUGEN เนี่ยจะมาเริ่มตรงที่ตัวครอบกระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นปั๊มลายคาร์บอนนะครับ ก็ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ให้เห็นความแตกต่างอ่ะ แล้วก็มีโลโก้ MUGEN เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของกันสาดประตูนะครับ กันสาดหน้าต่างอะแหละนะครับ ก็จะมีโลโก้ MUGEN ติดเข้าไปด้วย ด้านข้างก็มาต่อกันที่ล้อนะครับ ล้อก็จะเป็นลวดลายใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นของ MUGEN ก็มี cap ตรงกลางที่เป็นโลโก้ MUGEN นะครับ ซึ่งก็จะเป็นล้อเอ่อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มากับยาง สอง สอง ห้า ห้าสิบห้า นะครับ อาร์ สิบแปด มาถึงด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเรื่องของสปอยเลอร์หลังด้านบน อ่า อันนี้ดูสปอร์ตดูสวยมากเลยนะครับ ชิ้นนี้นะ ก็จะมีโลโก้ MUGEN อยู่ด้วย แล้วก็จะเป็นสีดำนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีเหมือนกับเป็น cap ที่สปอยเลอร์ชิ้นล่างที่ฝากระโปรงท้าย อ่า ก็จะเป็นโลโก้ MUGEN เช่นกัน เปิดมาภายในรถนะครับภายในยังดูคล้ายๆเดิมเนอะไม่คล้ายเดิมหรอกเหมือนเดิมแหละนะครับเพียงแต่เพิ่มเติมความเป็น MUGEN เข้าไปด้วยพรมปูพื้นที่เท้านะครับเห็นไหมมีสัญลักษณ์ MUGEN อยู่ด้วยผมว่าชิ้นนี้นี่หลายตังค์แล้วก็มีคนอยากได้เยอะมากเลยผมคนหนึ่งกับผมชอบ นะครับแล้วก็จะมีคิ้วบันไดลายสปอร์ตซึ่งก็จะเขียนว่า MUGEN ไม่เว้นแม้แต่ภายในห้องเครื่องยนต์นะครับก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นของแต่ง MUGEN นะประกอบไปด้วยนี่ฝาปิดน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งเป็น MUGEN โหตัวนี้นี่เมื่อก่อนพวกนักซิ่งใส่ผมนะหากันน่าดูเลยแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นถุงครอบฝาน้ำมันเบรกมาอยู่ใน Honda HR-V แล้วนะครับ เอาละครับเราได้เห็นไปแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ที่เป็นของ MUGEN ที่ใส่มากับ HR-V เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างแล้วก็ส่วนราคาของชุดแต่งเนี่ยเขามีจำแนกออกมาให้เห็นเลยนะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับซึ่งผมเดานะว่าน่าจะมีการขายแยกชิ้นได้สมมุติว่าคุณไม่ชอบกระจกที่ครอบกระจกก็อาจจะไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ต้องต้องมาดูในงานนะครับลองมาปรึกษากับทางน้องที่ปรึกษาการขายของ Honda ดูแล้วผมจะบอกว่าทาง Honda Automobile Thailand เนี่ยเขาเปิดแคมเปญให้ HR-V เนี่ยโอ้โหมากมายเหลือเกินนะครับเอ่อทั้งสามรุ่นย่อยเลยนะไม่ใช่เปิดเฉพาะรุ่น อาร์ เอส นะครับทั้งรุ่น E รุ่น อี แอล แล้วก็รุ่น อาร์ เอส ด้วยโอ้โห อิ่มกันทีเดียวเลยล่ะนะฮะเขาจะมีราคาแนะนำตั้งแต่ช่วงเปิดตัวนะครับถ้าเป็นรุ่น E เนี่ยเขาเปิดตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ว่าเขาจะมีจำนวนจำกัดนะว่าจองได้ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วก็ได้นะครับหรือว่าอย่างรุ่น อี แอล เนี่ยเขาก็เปิดราคามาที่เอ่อ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นราคาเดิมแต่ว่าเขามีออปชั่นฟังก์ชันเพิ่มเติมให้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นเอ่อ eHEV RS เนี่ยก็จะเป็นราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาเดิมแต่ว่ามีการปรับลุคภายนอกให้ดู Exclusive มากขึ้นนะนอกจากนั้นเนี่ย เขายังมีทางเลือกเกี่ยวกับพวกดอกเบี้ยเริ่มต้นมีฟรีประกันภัยมีอะไรโอ้โหผมบอกให้ว่ามันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอยากรู้ว่าแคมเปญมีอะไรยังไงบ้างเนี่ย มาที่บูธ Honda เลยดีกว่านะครับแล้วก็รีบมานะผมผมอย่างที่บอกนะครับว่าบางอย่างอาจจะมีจำนวนจำกัดหรืออาจจะมีช่วงระยะเวลาจำกัดอยู่นะครับสนใจก็มาชมที่บูธ Honda ได้เลยครับ